สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเครื่องมือนะครับที่ใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้จริงนะครับ มาแนะนำนั่นก็คือ F-Clamp นะครับ หรือช่างคนอื่นๆนะครับ อาจจะเรียกว่าปากกาจับชิ้นงาน แคมจับชิ้นงานนะครับ แต่ชื่อเขาก็คือ F-Clamp นะครับ มันสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะ ช่างไม้ ช่างเหล็กต่างๆนะครับ อย่างผมทำเครื่องเสียงทำตู้ลำโพงอย่างเงี้ย เจ้า F-Clamp เนี่ยก็ถือว่าจำเป็นเลยนะครับ ในการใช้จับชิ้นงานนะครับ ในการตัดจับชิ้นงานเพื่อตัดชิ้นงาน ในการทากาวประกบติดกันนะครับ การใช้งานของเขาก็คือนะครับ ปรับนะครับ กดปุ่มนะครับ เพื่อปรับระยะนะครับ ในการหนีบนะครับ แล้วก็กดนะครับบีบเข้าหากันจนชิ้นงานเนี่ยแนบติดกันแน่น เครื่องไม้เครื่องมือทุกวันนี้ทันสมัยดีนะ ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ แนะนำครับผม